ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงท้องถิ่นนะคะ ใครที่จะสอบสนามนี้ได้คำตอบเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่านาย A นาย B นาย C นะคะ 3 คนนี้นะมีเงินเป็นอัตราส่วน 5 ต่อ 4 ต่อ 3 หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้านาย A มีเงิน 5 ส่วน นาย B จะมีเงิน 4 ส่วน แล้วก็นาย C นะคะจะมีเงิน 3 ส่วนนั่นเอง ถ้าครูนุ๊กวาดรูปใช่ปะก็จะได้เป็นประมาณนี้ จากนั้นเขาบอกว่าถ้านาย B กับนาย C เนี่ยรวมเงินกันได้เป็น 490 บาท นาย B กับนาย C ใช่ปะ สองคนนี้นะ เอาเงินมารวมกันนะคะ ถ้าครูนุ๊กวาดรูปนี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้ อันเนี้ยคือเงินของแต่ละคนนะคะ ทั้งหมดเนี้ยพอเอามารวมกันปุ๊บจะได้เป็น 490 บาท จากนั้นเขาบอกว่าเงินนาย A เนี่ยมีค่าเท่ากับกี่บาท ก็คือ 5 ส่วนตรงนี้ค่ะ มีค่าเท่ากับกี่บาทนั่นเอง วิธีการทำนะคะ เราจะต้องหาให้ได้ก่อนว่าแต่ละส่วนตรงนี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สังเกตนะ 490 เนี่ยมันคือ 7 ส่วนถูกปะ แล้ว 1 ส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ เราก็สามารถเอา 7 ไปหารได้เลยนะคะ 7 มาจากไหน 7 ก็คือมาจาก 7 ส่วนตรงนี้นั่นแหละ 7 ไปหาร 490 นะคะ ก็คือจะได้เท่ากับ 70 นั่นหมายความว่า อ๋อ 1 ส่วนนะ มันมีค่าเท่ากับ 70 บาทนะคะ แล้วแต่ละส่วนเนี่ยมันมีค่าเท่ากันทั้งหมดเลยนะ โอเคไหมอ่ะ อันนี้นะคะ ลองรวมกันนะ 70 บาทตรงเนี้ยรวมกันก็จะเป็น 490 พอดี พอเราได้แต่ละส่วนละ ตรงนี้ก็คือจะมีส่วนที่เท่ากันเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนละ 70 บาท ทีนี้ถามว่านาย A เนี่ยมีเงินทั้งหมดกี่บาทอะ 70 70 70 70 70 นะคะ เอามารวมกันได้กี่บาทเอ่ย ได้เป็น 350 บาท ถูกไหมคะ หรือเราจะเอา 70 คูณกับ 5 ก็ได้ค่ะ ได้เป็น 350 ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบข้ององูได้เลยค่ะ ทีนี้ใครเข้าใจข้อนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวลองฝึกทำข้อนี้กันดูนะคะ ได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้เลย